สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องที่ท้าทายมาก ๆ ของกรุงเทพมหานครหรือกทมกันนะคะ คือความพยายามจะเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเมืองหลวงเรานี่แหละค่ะ ในยุคที่อะไรๆก็เร็วไปหมดเลย ซึ่งแน่นอนเรื่องนี้มันหนีไม่พ้นเรื่องเทคโนโลยีเลยนะคะ
ครับ จริง ๆ เรื่องประสิทธิภาพกับเทคโนโลยีนี่ผูกกันชัดเจนมาก
วันนี้เราจะคุยกัน 2 แกนหลัก ๆ เลยเนาะ คือ 1 ใช้เทคโนโลยีสร้างประสิทธิภาพอย่างไง แล้วก็ 2 บทบาทของผู้บริหารฝ่ายต่างๆ ในกทมเองที่จะมาช่วยกันผลักดันเรื่องนี้ค่ะ
ใช่ครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะ คือการใช้เทคโนโลยีเปลี่ยนมุมมองเรา จากเดิมที่อาจจะแค่บันทึกว่าทำอะไรไปแล้วเกิดอะไรขึ้นแบบ before after อะครับ ตอนเนี้ยเราใช้ข้อมูลที่มีบวกกับพวก AI หรืออย่าง Gen AI พวก ChatGPT หรือ Meta AI ที่กทมก็กำลังคุยๆกันอยู่เนี่ย มันช่วยให้เรามองไปข้างหน้าได้เลย คาดการณ์จำลองอนาคตได้ซึ่งมันเปลี่ยนวิธีคิดไปเยอะเลยครับ
โห ฟังดูมีพลังมากเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่ภาพใหญ่ ๆ ว่า Smart City แล้วนะคะ แต่เหมือนลงลึกไปที่ Smart in City คือใช้เทคโนโลยีให้มันฉลาดจริง ๆ บนสิ่งที่มีอยู่แล้วของกทม แล้วก็ที่สำคัญคือต้องให้คนข้างในเขามีส่วนร่วมด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ตรงนี้สำคัญมาก แล้วหัวใจของการขับเคลื่อนภายในเนี่ย มันอยู่ที่เอกสารตัวหนึ่งครับ เรียกว่าคู่มือปฏิบัติการ ถ้าให้เห็นภาพง่ายๆนะ มันเหมือนเป็นคัมภีร์ หรือแบบพิมพ์เขียวการทำงานของทุกฝ่ายเลย โดยเฉพาะในระดับเขตที่มี 10 ฝ่ายหลักๆ ในคู่มือนี้บอกหมดเลย โครงสร้างเป็นไง กระบวนงานมีอะไร ขั้นตอนไหนเวลาเท่าไหร่ กฎหมายอะไรเกี่ยวข้องบ้าง เป็นหลักเลยครับ
อ๋อ เหมือนเป็นคัมภีร์การทำงานเลยนะคะ แต่ถึงจะมีคัมภีร์เนี่ย มันก็ไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะราบรื่นใช่ไหมคะ ทราบมาว่าฉบับปัจจุบันปี 64 นี้ก็กำลังจะปรับปรุงใหญ่เป็นปี 68 เลย เพิ่มกระบวนงานจาก 500 กว่าเป็น 660 กระบวนงานโหเยอะมาก คือแค่มีคู่มือคงไม่พอ แต่จะทำยังไงให้ 660 อย่างเนี่ย มันมีประสิทธิภาพจริง ๆ ได้ล่ะคะ ท่ามกลางความซับซ้อน ความต่างของแต่ละที่อีก
นี่แหละครับ คือความท้าทายใหญ่เลย เพราะถึงจะมีคู่มือนะ แต่พอไปดูรายละเอียดจริง ๆ อ้าว กลับเจอความไม่สอดคล้องกันเยอะมากเลย ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ งานธุรการเนี่ยงานพื้นฐานเลย ทุกฝ่ายต้องมี แต่พอไปเปิดคู่มือดูปรากฏว่า ฝ่ายเทศกิจมีขั้นตอนย่อยงานธุรการถึง 17 ขั้นตอน
17 เลยเหรอคะ
ครับ แต่พอไปดูฝ่ายรายได้ ซึ่งก็มีงานธุรการเหมือนกันนะ กลับมีแค่ 6 ขั้นตอนย่อย
เอ้า ทำไมต่างกันขนาดนั้นล่ะคะ ทั้งที่เป็นงานคล้ายๆกัน
นั่นน่ะสิครับ คำถามคือทำไมมันต่างกัน แล้วจริง ๆ อันไหนคือที่จำเป็นที่มีประสิทธิภาพจริง ๆ กันแน่
นั่นสิคะ แค่งานสนับสนุนยังต่างกันขนาดนี้ แล้วงานบริการอื่นๆล่ะคะ และตอนนี้กทมเขาแก้เกมนี้ยังไงบ้างคะ
แนวทางตอนนี้ก็คือให้แต่ละฝ่ายกลับไปดูไปทบทวนกระบวนงานของตัวเองให้ละเอียดเลยครับ แล้วก็ลองใช้เครื่องมือ AI ที่ตอนนี้มันเข้าถึงง่ายขึ้นเยอะ อย่างพวก DeepSeek ChatGPT ตัวฟรีๆก็พอมี หรือ Meta AI ที่กำลังจะเข้ามาช่วยเนี่ย ลองให้ AI มันช่วยวิเคราะห์ดูหน่อยสิ ว่ากระบวนงานเดิมเราเนี่ย ขั้นตอนไหนมันซ้ำซ้อน ไม่จำเป็น หรือมีตรงไหนทำให้ง่ายขึ้นได้ทำให้สร้างสรรค์ขึ้น หรือมีประสิทธิภาพขึ้นได้บ้าง เหมือนมีที่ปรึกษาดิจิตอลมาช่วยมองอีกมุมหนึ่งเลยครับ
อ๋อ ให้ AI มาช่วยวิเคราะห์
ใช่ครับ แล้วทุกฝ่ายต้องเสนอแผนปรับปรุงภายในเดือนมิถุนายนนี้แล้วด้วย
การใช้ AI มาช่วยแบบนี้น่าจะเปิดมุมมองใหม่ๆ ได้เยอะเลยนะคะ จากที่เคยชินๆกันอยู่ AI อาจจะชี้จุดที่เรามองไม่เห็นก็ได้
ใช่ครับ คือเครื่องมือพวกนี้มันสแกนเอกสารเยอะๆ เร็ว ระบุความซ้ำซ้อน หา pattern หรือชี้จุดที่ไม่เหมือนกันระหว่างฝ่ายได้เร็วกว่าเราทำเองเยอะ เป้าหมายใหญ่สุดเลยนะ คือการสร้างมาตรฐานกลางครับ standardization ครับ
Standardization นะคะ
การทำงานที่ชัดเจน เวลาเท่าไหร่ ใครรับผิดชอบ เอกสารอะไรเหมือนกันหมด ซึ่งอันนี้แหละจะเป็นฐานที่แข็งแรงมากสำหรับการสร้างแพลตฟอร์มดิจิทัลกลางในอนาคตที่เชื่อมทุกฝ่ายเข้าด้วยกันจริง ๆ
พอภาพเป็นแบบนั้น ประโยชน์อื่น ๆ มันก็จะตามมาง่ายขึ้นด้วยใช่ไหมคะ อย่างเรื่องจัดเก็บเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ ลดกระดาษ หรือใช้ลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ไม่ต้องรอเอกสารวิ่งไปมาแล้ว
ถูกต้องครับ รวมถึงการใช้ AI ช่วยย่อยข้อมูลกฎหมาย ระเบียบยากๆ ให้เจ้าหน้าที่เข้าใจง่ายขึ้น เอาไปใช้ทำงานได้ถูก หรือแม้แต่ทำระบบอบรมออนไลน์ให้เจ้าหน้าที่พัฒนาตัวเองได้ง่าย ๆ ทุกอย่างเนี้ยมันจะง่ายขึ้น มีประสิทธิภาพขึ้นเยอะ ถ้าเรามีกระบวนการที่เป็นมาตรฐาน แล้วก็มีระบบดิจิตอลมารองรับครับ สรุปง่ายๆ ก็คือการยกเครื่องประสิทธิภาพกทมครั้งนี้ มันคือการเอาสองส่วนมาเจอกัน คือ 1. เอาเทคโนโลยีใหม่ๆ โดยเฉพาะ AI มาเป็นเครื่องมือช่วยวิเคราะห์ช่วยปรับปรุง กับ 2 คือการลงแรงทบทวนกระบวนการทำงานข้างในกันจริง ๆ จังๆ เลย โดยมีคู่มือปฏิบัติการที่ปรับปรุงให้เป็นมาตรฐานเนี่ยเป็นแกนหลักในการเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัลครับ
ฟังดูเป็นภารกิจที่ใหญ่แต่ก็เห็นแสงสว่างนะคะ เลยอยากชวนคิดต่อทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งค่ะว่า ถ้ากระบวนการหลังบ้านของกทม ที่เมื่อก่อนมันอาจจะซับซ้อน ต่างกันเยอะแยะไปหมดเนี่ย ถูกจัดระเบียบใหม่ให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน แล้วก็มีเทคโนโลยีมาช่วยขับเคลื่อนเต็มที่อย่างที่เราคุยกันจริง ๆ ประสบการณ์ของประชาชนอย่างเราๆเวลาไปติดต่อรับบริการต่างๆ จากกทมเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปในรูปแบบไหนได้บ้างคะ